และก็จากเกาะมุ้ยและไปเลยเกาะงันกันบ้างเกาะงันนี้ฟูลมูนปาร์ตี้ที่ผ่านมานี่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ทั้งเข้มนะ ในพื้นที่นะครับให้เป็นฟูลมูนสีขาวสามารถจับกุมผู้กระทำผิดเกี่ยวยาเสพติดได้จำนวน2รายครับนี่ภาพที่เราเห็นนะครับ นายเจตนาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้สั่งการชุดปฏิบัติการพิเศษของเกาะงันนี้แหละครับฝ่ายปกครองนะแล้วก็ฝ่ายสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดเขาเรียกว่าชุดปะชะดะครับ
อืมค่ะ
ออกกวดขั้นนะครับพื้นที่จัดงานฟูลมูนปาร์ตี้นะครับนะเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบเป็นฟูลมูนสีขาวสามารถจับกุมผู้ทำผิดยาเสพติดได้2รายนะครับรายแรกเนี่ยรวมจับกุมนางสาวกนกนุชหรือมิกกี้37 ปีชาว จังหวัดนครราชสีมาได้ที่บ้าไม่มีเลขที่นะครับอันนี้ของกลางยาอีนะครับ
อืม
โอ้โหแล้วก็มีเอ็ดขี้ควายกันมีขี้ตามีนกันโน่มีเครื่องจังมีบุหรี่ไกวกว่ามีอุปกรณ์อื่นๆแล้วก็มีเงินทดกันรายที่ท่องกับน้องเจ้าแกรน
ค่ะรายที่2ก็คือจับกุมนายวีหัสยศหรือว่าปืดอายุ 44 ปี ชาวตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงาได้ที่ร้านแห่งหนึ่งบริเวณหมู่ 6 ตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับของกลางโคเคนจำนวน 0.6 กรัมเห็ดขี้ควาย 547.9 กรัม แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าอีก 8 อันค่ะก็ได้ควบคุมผู้กระทำผิดทั้ง2รายพร้อมหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะพะงันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ แล้วก็ด้านนายนพดลข้าวมาลีนายอำเภอเกาะพะงันก็บอกว่าเกาะพะงันเป็นเมืองท่องเที่ยวของคนทั่วโลกจึงจะเน้นกวดขันคุมเข้มในเรื่องอาวุธปืนยาเสพติดแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ครับ นะครับอ่ะ จากเกาะอันนะครับไป